LGD's turn to pick. DK's turn to pick.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสด WPC ACE Dota 2 League เกมที่ 2 ฮะ
10 seconds remaining.
เราจะแอคท่าถ่ายรูปกันให้มันเห็นหน้าตากัน
5 seconds remaining.
ชัดๆ ใหญ่ๆ ฮะ จะมาเก๊กหน้ากล้องทำไม
Reserve time.
เอาละฮะ ดูการ draft ฮีโร่ก็น่าจะบอกให้เห็นถึงอะไรลางๆแล้วครับ ภาพมันลางๆมาแล้วฮะ อ้าว แล้ว
LGD's turn to pick.
หน้า draft ทำไมผมเป็นอย่างนั้นล่ะฮะ ต้อง save รูปใหม่อีก เอาเข้าไป
DK's turn to pick.
อ้าว มันไม่ได้ ทำไม โอเค ได้แล้วฮะ เป็นนัดที่ 2 นะครับ
10 seconds remaining.
เกมนี้เป็นเกมที่ 2 ระหว่าง LGD China ครับกับ DK ฮะ
5 seconds remaining.
หลังจากที่เกมแรก DK เอาชนะไปได้ก่อน 1-0 เกมครับ เกมแรกค่อนข้างจะ
Reserve time.
ของความได้เปรียบตั้งแต่ต้นเกมฮะ จนจบเกมเลยทีเดียวครับ DK เดี๋ยวดูครับว่า LGD เจอฮึดฮัดได้บ้างไหมในเกมที่ 2 ครับ น่าดูชมมากทีเดียว แต่ดูการ draft ฮีโร่มาแล้วแบบนี้ฮะ มีเออร์ซ่าด้วย หวังว่าไอ้เจ้ารีเซ็ตคงจะไม่วิ่งลงมาครับ สวดอ้อนวอนภาวนาไว้ฮะ เสียงฝีเท้านั่นมันคงจะไม่ใช่รีเซ็ตนะฮะ ไอ้ยะ แอบลุ้นอยู่ครับ คงไม่ใช่นะ เห็นเออร์ซ่ามาแบบนี้ฮะ โอ้มีโทรวอลรอดด้วยครับ ได้ยินเสียง
DK's turn to ban.
10 seconds remaining.
ฝากแชร์กันด้วยนะหน้าแฟนเพจ TGPL ตอนนี้ก็ จัดเต็มให้แล้วครับ
LGD's turn to pick.
แชร์ขึ้นแฟนเพจเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ จังหวะนี้ก็ขออนุญาตไปเปิดโหวต ในแมตช์ที่2ฮะ
DK's turn to pick.
เปิดโหวตทายผลให้10นาทีครับ LGD China กับ DK ฮะ นี่ฮะมาดูการ draft ฮีโร่โอ้โห LGD ครับ เกมนี้กะจัดเต็มเลยทีเดียวครับเกม gank พวกเขาโหดมากครับเนี่ยมีเออร์ซ่ามีเวนฟูแล้วก็มีนากาไซเลนมาอยู่ในเลนเดียวกันเหรอฮะ บ้าแล้วครับ3ชนแน่นอนล่ะครับอย่างนี้ฮะ
10 seconds remaining.
ซิลวูดนะ
5 seconds remaining.
ซิลวูดเออร์ซ่านะนากาไซเลนฮะมาเลยครับ เรียงหน้ากันมาเลยฮะเอา
Reserve time.
ทางด้านของบีสมาสเตอร์ไปตรงกลางแล้วเอาวีเวอร์ไปเฝ้าป่าด้านบนครับ อู้นี่มันชัดเจนนะครับแล้วขนาด MM รู้เนี่ย DK ก็คงจะรู้อยู่แล้วครับแต่ดูว่าจะแก้ทางยังไงครับ ฉบับแวบแรกเนี่ยเขาเอาแบทไรเดอร์มากลางครับ นะรูบิกฮะ รูบิกน่าจะเป็นตัวที่มาอยู่ในเลนนี้แหละครับไม่รู้จะจัดหนีหรือเปล่าฮะไจโรคอปเตอร์ก็สู้ในเลน3ได้ขาดตัวพี่เลี้ยงดีๆอีกหนึ่งตัวเหมือนกัน ลักษณะนี้ โอ้โหได้เอิร์ธเชเกอร์มาเป็นตัวเบรกเกมชั้นเยี่ยมครับได้เอิร์ธเชเกอร์มาถือว่า ดีแล้วครับ
LGD's turn to pick.
นอกจาก stun ได้เนี่ยมันยังปิดทางด้วยฮะเพราะนั้นเนี่ยจัด3จนสบายๆครับ ไม่จำเป็นต้องหลบสักเท่าไหร่ฮะสำหรับทางฝั่งของ DK บอกจะชนก็ชนมันเลยนะ
Prepare for battle.
โอ้โห DK ฮะ มีคนบอกว่าโทรน่าจะอยู่มิดอะไรล่ะครับเนี่ย อะไรล่ะครับ จะจัดตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอฮะโอ้โหแล้วทางนี้ครับเอ้ตลกแล้วโอ้ เย่ เย่ โอ้ผัดกันแทงกันใหญ่โอ้สนุกสนาน ไม่รู้เลยมั้ง ไม่รู้เลยมั้งกดไฟเข้ามาแล้วโอ้ยเพียบครับแล้วมีสตันเข้ามาล็อกเก็ตมาเลนยิงรัวตายไปแล้ว2ศพครับ นิ่มๆครับแล้วเอิร์ธเชเกอร์ขึ้นมาอีกรอคูดาวอยู่เวนฟูพยายามจะเนี่ยฮะลดเกาะมาเวฟออฟเทเลอร์ปัก sentry ไว้ตรงนี้เลยครับโอ้
30 seconds to battle.
ยมันเจ็บจุงเบยโอ้ยยืนหน้าเราห้อยฮะ ดูน้ำตาของนากาไซเลนนะฮะ ที่เห็นเพื่อนตายไปต่อหน้าต่อตาครับพี่น้อง โอ้โหมันเจ็บปวดครับ เงียบกริบเลยฮะ Song of Silence ฮะ เสียงเพลงแห่งความเงียบมันเป็นอย่างนี้ครับร้องไม่ออกฮะ
The battle begins.
สองศพแรกครับ DK ได้แบบนิ่มๆมือฮะ ไม่รู้เลยมั้ง นะ กะเจ้าโลชานเร็วครับแต่ก็ไม่เร็วพอครับแล้วดูฮะ โยกเลนกันเห็นจัดจะฮะ ไปไหน จะอำอะไรเนี่ยเห็นอยู่เว้ยอะไรเล่าแล้วโดนปิดทางหรือเปล่าอุ้ยอะไรกันเนี่ย มันจะใจร้ายใจดำอะไรกันขนาดนี้ครับโลชานจะตายแล้วขอได้ไหมเนี่ย ไม่ขำฮะเอิร์ธเชคเกอร์บอกไม่ขำตลกหรือเปล่า ปาก sentry ward ไวเฟยนะอันนี้ก็ปัก observer ward มาตรงนี้ฮะแต่ระยะ sentry ward เนี่ยมองไม่เห็น observer ward นะแล้วยังอีกยังจะลองใช่ไหมจะลองของใช่ไหมพวกแก เขาเห็นหรือเปล่าว่าเฮ้ยยังไงดีเนี่ยอยากได้อยากได้มาก ขอด้วยนะได้ไหม นะไม่แน่ใจฮะแล้วก็ไม่แน่จริงด้วยครับไม่เอาแล้วไอ้นี่มาดักรออีกแล้วครับ ลูบิกับเอิร์ธเชคเกอร์ครับ MY กับแลนเอ็ม เข้าเลนก็ได้ปะ แขนจริงๆฮะ ออฟโซวัดปักมาแล้วในป่าจังหวะนี้ยังไงครับราบิด นี่เขาคือใครเหรอ จัดสามชนมาฮะ ยังไงครับโชวาหลอดเดินมาไม่สนใจแล้วฮะ ชีวิตสุขใจมากๆครับดูฮะดีดามากครับเจ้าโทวาหลอดตัวนี้ฮะ เล่นโดยไอซ์ไอซ์ไอฮะ นะอ๋อเป็นคุณเสี่ยวโตจินะฮะเป็นเซียวโตจิฮะคุณอาร์มบอกฮะเด็กอ้วนคนหนึ่งในสนามบาสครับ นะบอกว่าเป็น carry จาก Rising Star ชื่อเซียวโตจิฮะ Rabbit คือกระต่ายถุยนี่มันหมี แม่ ช่วยได้มากครับเป็นถึง co-caster noob เกอร์ไม่น่าจะเล่นมุกแบบนี้นะฮะผมว่า โอ้โห ก็สมแล้วละครับที่อาริฟีนนั้นร้องจะเปลี่ยน co-caster ใหม่อยู่ครับก็น่าเห็นใจฮะ มี co-caster เกรียนๆอย่างนี้ร่วมภาคด้วยมันก็ชีวิตมันก็ไม่ค่อยจะโสภาสถาพรสักเท่าไหร่นะ มูชิครับเกมนี้เล่นเป็นแบทไรเดอร์อยู่ตรงกลางเจอกับเสียวป่า เสียวป่า เบอร์นิ่งฮะไจโรคอปเตอร์เดี๋ยวรู้เลย เจอกับวีเวอร์ตัวต่อตัวตรงกลางนี้แต่เป็นวีเวอร์ที่ทำได้ดีกว่านะฮะ เป็นเหยาครับที่ทำได้ดีกว่า <coughs> นากาเซเลนมายืนจ้องเลยฮะ ยืนจ้องเมื่อกี้ก็ทีนึงแล้วเฟ้ย คนจะเอาโรชาเนี่ย นะ ตรงกลางก็ ยังชิวๆอยู่ครับ เสียวป้าเล่นเป็น บีสมาสเตอร์อย่างนี้ฮะ แน่นอนครับว่าการเงินของแบทไรเดอร์ก็น่าจะนำฮะ วันนี้ยืนรอล่า creep ครับ จัดสามมาชนแต่ออกไปเปรี้ยวกับเขาไม่ได้ฮะ เลเวล2กันอยู่เลยโทวาลอดไป4แล้วครับ เลนเจ๊งตั้งแต่ต้นเกมครับเลนนี้ฮะ แล้วอะไรทำเป็นฮึดฮัดอะไร โอ้ย creep ป่าก็ต้องเอาแล้วเหรอครับ โอ้ชีวิตมันลำบากจริงฮะ โอ้โหไอ้คนแทงก็เจ็บไปดีครับนากาไซเลน ยังไงฮะเอ๊ะมันหายไปไหนมันดูจะอะไรอะไรอย่ามายุ่งยกขึ้นหน้าผาไปไหมอุ้ยดูบีครับยกขึ้นหน้าผาไปครับแล้วก็เรียบร้อยฮะ วิวดีมากๆครับโอ้โหพร้อมกับชุดใหม่ครับ สุดยอดจริงๆฮะ นี่ครับก็มายืนดูลาดเราให้เพื่อนนะฮะให้นี่เพื่อนเอาเอเซสล็อกโกเลมอยู่ครับแม่ เอ๊ะมีมายิงสาวเฮ้ยเป็นไงข้างบนเย็นหรือเปล่า อากาศหนาวไหมอากาศข้างบนเป็นไงบ้างอุ้ยมันแขนนักมาขวานไปก็ไม่โดนอีกอะไงลงไปได้นะเป้ เนี่ยฮะ สะใจยิ่งนะครับขึ้นไปยืนอายข้างบนยังยืนเขินอยู่ ยังแหมจะ warp แอบก็ไม่ warp นะ ยืนให้เลเวลมันเนี่ยแทนที่ไปดูดเลเวลตรงกลางยังจะเป็นยืนเขินอยู่ เนี่ยนี่เขาเห็นครับคุณไม่ต้องมายืน ชะงับชะงับอ่ะมันจะจ้องกันอีกนานไหมยืนยิ้มอีก นั่นน่ะเลย ยืนยิ้มอีกเอาแล้วยังไงครับวีเวอร์มาอูจะมาคิดลูบิกเกือบเงิบเกือบเงิบครับแล้วไปได้เลยครับ จริงๆเขาไม่ได้ยืนยิ้มนะแต่เขากลัวลูบิกจะ cancel warp ครับ แม่ สุดท้ายเป็นวีเวอร์ที่มาช่วยแหละครับที่ตายไปฮะ โอ้โห
Radiant's middle tower is under attack.
ชีวิต ครับ รันทดจริงๆแฟนๆ LGD ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าร่ำร้องฮะร่ำร้อง โอ้ ดอยสุเทพหนาวมาก ดอยสุเทพหนาวมาก สุดยอดจริงๆฮะ อยู่ดอยสุเทพเนี่ยเขาก็มีลิฟต์นะลิฟต์สำหรับขนส่งผู้โดยสารฮะแต่นี่ฮะ MMY ครับ สุดยอดกว่าครับ telekinesis เลยฮะ แป๊บเดียวขึ้นสู่ยอดเขาได้เลยครับสุดยอดฮะ นะ ทางด้านของ ดอยสุเทพก็น่าจะต้องไปติดต่อรูบิกมานะฮะจังหวะนี้ Rocket Barrage มาหนีไปทางนู้นก็โดนทางนี้ก็โดนนะเออร์ซ่าเลเวล3แล้วก็กระเพกไปอีกแล้วฮะกระเพกกลับบ้านโอ้ยมันอยู่ไม่ได้ฮะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ไปไหนก็ตามมาอยู่นั่นน่ะ อย่างกับดาราฮะ แล้ว DDC มายืนแต่เป็นยืนเท่นะ อะไรทำไมเฮ้ยเอาวะเอาวะโอ้ยยืนขู่นี่ก็ภูมิใจครับ เฮ้ยเก็บเลเวลเลยเก็บเลเวลเลยเดี๋ยวเรากันให้ นะกาเซเลนก็ยืนหลบอยู่ในป่าฮะ นี่ครับขอเลเวลบ้างขอเลเวลบ้าง โรชานก็เลื่อนขึ้นมาเต็มแล้วนะครับแม่ ปัก observer ward มาอีกวันนี้การปัก sentry ward ตรงนี้ฮะ ระยะเห็นแค่นี้ครับ กลัวว่าวีเวอร์เนี่ยจะอ้อมมาด้านหลังด้วยฮะอันนี้โอ้โหอยากจะรู้ฮะ จะมา smoke เข้าข้างหลังใช่ไหมนี่มัน อะไรครับเนี่ย
Dire's middle tower is under attack.
นี่มันยอดนักสืบหรือเปล่าฮะที่บ้านแต่งนิยายขายหรือเปล่าครับเขาเห็นอยู่แล้วครับกด ulti มาแต่ไจโรคอปเตอร์คิดว่าทนไหวโดน gank ตายไปเออร์เชคเกอร์กดเนี่ยครับ stun กลับมาแล้วเอาตะข่ายจับรู้ทั้งรู้ครับ แต่ก็ตายอยู่ดีครับไม่คิดว่ามันจะมาเยอะขนาดนี้ครับ เปิดด้วย ulti Beastmaster มี stun เวนฟูนอีกโอ้โหเจ๊งเลยแล้ว อูจะเปิดไฟมาโดน stun เวนฟูน
Radiant's top tower is under attack.
stun ไว้เออเชคเกอร์ก็ stun สวนไปอีกหนึ่งทีครับด้วย Fissure แล้วลากมาลงไฟแล้วมันข้ามไป กดไม่ซิกแล้วข้ามไฟไปได้ฮะ ไล่ขึ้นมาได้หนึ่งศพสำหรับ LGD ครับ โอ้โหแฟน LGD ก็ใจชื้นเล็กน้อยครับแล้วดูการลากคีปฮะ โอ้ยบูชิก็ยิ้มเลยครับเพื่อนทำให้ขนาดนี้ครับนี่มัน MMY ครับ
Dire's bottom tower is under attack.
โอ้อย่างนี้ฮะ
Dire's structures are fortified.
มีการกดกัน tower ไว้ครับ โทวาหลอดตอนนี้มี Phase Boots แล้วโอ้โหแล้วนี่ Blink Dagger มาแล้วครับ Blink Dagger มาแล้วครับแบทไรเดอร์ กำลังจะเข้าสู่นาทีที่ 10 นะครับ นากาไซเลนมาเฝ้าตรงกลาง ครับการเงินตอนนี้ก็ DK นำอยู่ 3,000 ครับ EXP นำอยู่ 4,000 ไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นฮะ นี่ฮะการเงินก็เหมือนกับเกมที่แล้วฮะ เราก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับพยายามเกลี่ยเงินฮะไม่รู้ทาง LGD ทำไปทำไมและทำเพื่อใครฮะ เกลี่ยเงินให้เท่ากันครับระหว่างตัว sup ตัว carry ฮะ ที่สำคัญอันดับต้องไม่สูงกว่าตัว carry ของ DK ด้วยนี่มันเป็นแผนฮะ LGD Plan ฮะ เช่นเดียวกับ LGD Port หรือเปล่ากด ulti เคลียร์
Radiant's top tower is under attack.
creep เลยครับ ปัก sentry ward ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สร้างสรรค์นะจ๊ะ ดูไว้ฮะระยะการปักวาดตรงนี้ฮะ มันทำให้มองเห็นคลุมถึงด้านหลัง tower ตรงนี้ฮะ แต่ว่าไม่เห็นคลุมมาถึงร้านขายของนะ เพราะต้นไม้ตรงนี้มันบังอยู่ครับแต่เห็นตรงนี้หมดนะโดยรอบบริเวณฮะ ก็ถือว่าเป็นจุดปักหวาดที่ดีอีกจุดหนึ่งครับและจังหวะนี้ฮะ
Dire's bottom tower is under attack.
มีทั้ง First Check Earth Shaker กด Fissure มาแล้วกดไฟเข้ามาด้วยแบทไรเดอร์ก็เรียบร้อยกันไปฮะ ชิวจริงๆครับ4-1 แล้วครับ
Radiant's middle tower is under attack.
Smoke รัวๆครับทางฝั่ง LGD นึกอะไรไม่ออกก็ให้ smoke ฮะนี่ก็เตรียมจะมาล่า creep ด้วยตัวเองครับเหยา ไม่มีอะไรที่ทำดีไปกว่านี้แล้วฮะ มี power trade แล้วครับแต่ว่ายังอีกไกลพอสมควรเลยทีเดียว แบทไรเดอร์ตอน
Dire's bottom tower is under attack.
นี้รวยมากนะครับมูชิ
Radiant's top tower is under attack.
กลายมาเป็นตัวทำเกมครับแล้ว smoke มายังไงล่ะครับเนี่ยวีเวอร์หรือเปล่าครับ มากัน5ตัวครับไม่ได้วีเวอร์ก็ต้องได้ tower แน่ๆสักเวอร์หนึ่งแหละฮะ มันต้องมี จังหวะนี้โทก็โอ้โหยืนเนียนๆครับยืนเนียนๆออกดูดเลือดหมูมา ก่อนเลยครับเกมมันได้
Radiant's middle tower is under attack.
เปรียบจัด และนี่เหมือนรู้สึกถึงพยานอันตรายฮะ ถอยมาป้อมเดียวไม่พอ
Dire's bottom tower is under attack.
ต้องถอยไป2 ป้อมแล้วก็เข้าไปลึกถึง 3-4 ป้อมฮะ
Dire's bottom tower has fallen.
โอ้โหนี่เขา play safe มากๆฮะ สำหรับ เหยาครับต้องบอกว่าไม่ได้
Dire's bottom tower is under attack.
play safe ธรรมดาฮะ play very very safe ครับ
Radiant's top tower is under attack.
super safe ฮะ
Radiant structures are fortified.
โอ้โหยิ่งกว่าผู้ รักษาประตู
Dire's bottom tower is under
ซิมมงเวนโยเล่ของลิเวอร์พูลตอนนี้ซะอีกนะฮะ super save ครับกลับบ้านเลยฮะดูฮะ ยืนไกลเป็นร้อยหลาฮะ
Radiant's top tower has fallen.
โอ้โห เออซ่าต้องว้าไปช่วยแล้วครับยังไงครับแบทไรเดอร์กดไฟมาอย่างนี้ฮะใครจะกล้าเข้า จะมีใครโดนลากกลับมาหรือเปล่าแบทไรเดอร์ยังบินสูงอยู่ รอเช็คความเคลื่อนไหวครับแล้วก็ blink หลบออกมาได้ไป2 tower รวดสบายๆครับ DK นะคุณยุทธฮะ คุณยุทธวอยเดรฮะก็มาบอกเลยครับ แรฟีมีที่ไหนจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าที่นี่ไงลง DK สุยเล็กน้อยครับ โอ้แล้วเขาขลากคีบไว้ก็ขอบคุณมากครับทางด้านโทวาลอดเราแบทไรเดอร์เนี่ยมันแรกไอ้พวกแอบดูชอบแอบดูจะไปเออร์ซ่าจะลงมาเอาโลชาจะไม่รู้แล้วอูนี่ครับ
Radiant's middle tower is under attack.
โท วาลอดขโมย creep อยู่จังหวะนี้มันไม่มีเพื่อน cover แล้ว warp กลับเลย อุ้ยรอดไปครับนากาเซเลนมาไม่ทันอีกแล้วฮะ โทวาลอดก็รวยมากๆครับตอนนี้ นี่ฮะ ไปกันใหญ่แล้วครับ
Radiant's middle tower is under attack.
แฟนๆ LGD มีอะไรจะพูดเปล่าครับเดี๋ยวจะหาว่า ผมลำเอียง
Dire's top tower is under attack.
นะแบทไรเดอร์ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ฮะมี blink กับ Force Staff แล้วในนาทีที่ 13 ครับ โรชานจะเป็นของพวกเขาครับตัวนี้ได้แน่ๆหมายบ้านปั้นมึงมาหือใช่ไหมกด Fissure ปิดรูไว้แล้วจะออกยังไงล่ะเฟ้ยจะออกยังไงปาขวาน slow มานี่ไม่สนใจครับเอาโรชานอย่างเดียวครับแรบบิทยังไงเสียวโตจิโอ้โหแล้วนี่ขึ้นไปบินส่องข้างบนนากาไซเลนกดหลับรอใครอย่าเข้ามาใกล้นะเฟ้ยแต่ว่านี่อยู่ไกลมากฮะอยู่ไกลมากได้นาทีขอได้ไหมขอได้ไหมแบทไลเดอร์บิงลงมาโอ้โหจังหวะนี้ครับ เกือบไปครับเออร์ซ่าเกือบเสียเอคิแต่จังหวะนี้กดคอดาวลงมาตายไปหนึ่งแล้วกำลังจะตายสองนี่ครับโดนฉีดมาตายไปสองเสียเอกิโดนยกกลับมาวีเวอร์พยายามจะกด Wind Walk Time Lapse ไปหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเออร์ซ่าเกิดมาไล่ตบแบทไรเดอร์แบทไรเดอร์โดน swap ขึ้นไป ตายฮะ จังหวะนี้ถือว่าแก้คืนมาได้ดีครับ LGD แม่ต้องชมคนนี้ครับนากาไซเลนล่อได้ดีเหลือเกินครับ
Radiant's middle tower is under attack.
หน้า สั่นฮะหน้าสั่น ได้สักทีฮะเอกิสอิมมอร์ทัลแต่ ก็เสียไปอย่าง
Radiant's middle tower has fallen.
เร็วนะ ทีมไฟครั้งนี้แม้ว่าจะดูว่าจะได้เปรียบฮะแต่ถ้าเกิดว่านับว่าเสียเอกิสไปเนี่ย แลดูว่าจะไม่ได้เปรียบเท่าที่ควรนะฮะ ยังไงแล้วครับทีนี้ฮะ รู้ดีรู้มากมาตลอดครับแต่เขาไล่มารวดเดียวเป็น 4-6 เลยนะฮะ
Dire's middle tower is under attack.
มาเอา tower ตรงกลางกันครับ DK
Dire's middle tower has fallen.
ลูบิกได้ tower ไประดับนี้แบทไรเดอร์ขอแก้ตัวครับลากนากาไซเลนไอตัวการเมื่อกี้มาฆ่าซะเลย ยังไง ยังไง ตัวการใช่ไหม MM บอกเล่นดีใช่ไหมมูชิบอกว่าจัดให้ฮะ ได้เลยลูกศิษย์ เดี๋ยวอาจารย์จัดให้ปาขวาน slow ไปโอ้แล้วโดนคอดาวโดนดึงลงมาตายสองตายสองแน่ๆหรือเปล่าอุ้ยกดไปจริงๆไปปืนเลือดอยู่แล้วก็เรียบร้อยลูบิกกอฟขวานมาแล้วขว้างใส่หัวเสียวป้าหัวแตกไป แม่คนอะไรมีขวานบนหัวฮะ แถมเป็นขวานตัว เองด้วยครับ
Dire's middle tower is under attack.
ตายไป2คอดาวจังหวะนี้กับการปา slow ของโทรวอลลอดไอสวยมากครับ slow แล้วโดนคอดาวอีกคอดาว
Dire's top tower is under attack.
ก็ slow อีกแล้วลูบิกยกไว้ให้มันโดนคอดาวเต็มเต็มหัวฮะ
Dire's top tower has fallen.
เออร์ซ่าจังหวะนี้ก็เงิบครับ
Dire's structures are fortified.
โอ้โห
Dire's middle tower is under attack.
ยังไงครับ skill Flaming Lasso กำลังจะ cooldown มาได้แบบนี้
Dire's middle tower has fallen.
ได้ tower กันไปสบายครับและขึ้นนำเป็น 9-4 DK
Radiant's bottom tower is under attack.
โอ้ Gyrocopter burning ครับเงินในตัว 1,500 ฮะตอนนี้ มี Phase Boots มีกลองมี Ring of Basilius แฟนๆก็บอกว่า easy rare เลยฮะ นี่ก็ หลังจากชีวิตรันทดมาพอสมควรครับได้ Phase Boots และได้ดูดเลือดมาแล้วเนี่ย มีออขับชีวิตก็ดีขึ้นครับแล้ว smoke มาแล้วเอาวงแตกครับโดน ulti มาก่อนยังไง Gyrocopter กำลังจะตายไปก่อนกดฟื้นฟูเลือดขึ้นมาแล้วนากาสเลนหลับไว้ครับแต่ว่านี่โดนขึ้นไปข้างบนแล้วครับ warp กลับทันทีเออร์ซ่าจังหวะนี้ต้องกลับหมดนะฮะกลับหมดครับ แบทไรเดอร์ขึ้นมาข้างบน blink ขึ้นมามี Force Staff ยังไม่ได้ใช้ Force Staff แล้วไม่น่าจะรอดครับเป็นฟูลสปิริตยังไงโดนปาน้ำมัน slow ไว้อุ้ยปาขวาน slow อีกอุ้ยมันอืดเหลือเกินมันอืดเหลือเกินแล้วเนี่ยแหละฮะ แบทไรเดอร์ครับจัดการไปได้ฮะ จังหวะนี้เนี่ยคนที่เสียแผลเลยก็คือคนนี้ฮะโดนยกขึ้นไปบนยอดเขาหิมาลัยอีกแล้วฮะ มีใครยังไม่ได้ขึ้นไปอีกเปล่าครับ
Dire's top tower is under attack.
นะ ดอยสุเทพฮะ มาเชียงใหม่ไม่ไปไม่รู้ครับดอยสุเทพ แน่ ก็ต้องขอขอบคุณรูบิกทัวร์ฮะ MMY ทัวร์ด้วย
Dire's top tower has fallen.
ครับที่จัดพาทัวร์ขึ้นไปบนดอยสุ เทพนะฮะ
Radiant's bottom tower is under attack.
โอ้โห
Radiant structures are fortified.
ยอดเยี่ยมฮะ กำลังจะได้ tower หรือเปล่ามากันแล้วครับนากาเซ
Dire's top tower,
เลน cooldown อี
Radiant's bottom tower has fallen.
ก100วินาทีฮะ อ๋อเป็นแบทไรเดอร์ลากเหรอฮะคุณประวิทย์บอกว่าแบทไรเดอร์ลากขึ้นไปนะฮะก็น่าจะเป็นหุ้นส่วนกันกับ MMY ทัวร์ครับกับมูชิทัวร์ฮะตอนนี้ก็เปิดทัวร์ดอยสุเทพกันแล้วนะฮะสองคนนี้เป็นหุ้นส่วนกันแล้วแบทไรเดอร์ขึ้นไปลากลงมาแล้วก็เรียบร้อยครับเวทปูน กับทัวร์ราคาสบายๆ 2,800 ครับบรรยากาศณดอยสุเทพ เข้มจริงๆครับแล้วก็โทวาลอดก็ลงมาเก็บเงินด้านล่าง ดายาชะมาแล้วครับโทวาลอด โอ้โหอย่างที่บอกแล้วครับ LGD ฮะตอนนี้ก็อย่างที่บอกฮะมันกำลังอยู่ในช่วงของขาขึ้นนะฮะ นี่ครับโดยเฉพาะเสียวโตจิเนี่ยฮะ ขาขึ้นกันมากๆฮะ นะเสียวป้ายคนฮะ ขาขึ้นนี่ไม่ได้ขึ้นอะไรครับขาขึ้นมาก่ายหน้าผากฮะ ขึ้นมาก่ายหน้าผากแล้วก็ไม่ใช่มือก่ายหน้าผากนะขาขึ้นมาก่ายแล้วฮะ เครียดครับมันเครียด ขึ้นดอยสุเทพกันรัวๆโอ้โห ไม่ไหวฮะชีวิต เนี่ยแหละครับขาขึ้นของ LGD ฮะ ยังไงล่ะครับพยายามจะสโมกกันมาด้านหลังหรือเปล่าวีเวอร์ฮะวีเวอร์อ้อมมาไม่ได้ smoke นะอันนี้มาดื้อๆเลยแต่เขาก็เห็นแล้วครับตัดผ่าน creep ไปแบบนี้ blink มาแล้วก็พอซับลากมาสวยเลยครับไม่ได้ทันได้ทำแล้วไม่ทันได้ลงได้หลับอะไรแล้วครับนากาไซเลนกลับบ้านไปหลับคนเดียวครับเปิดทัวร์ตลอดฮะ นี่แหละฮะทัวร์ครับ
Dire's bottom tower is under attack.
มูชิทัวร์ฮะกับ MMY ทัวร์ครับหุ้นส่วนกันฮะ เอาแล้วเนี่ยโดนจับทัวร์อีกแล้วแล้วใจโลคอปเตอร์ครับยิงคอดาวลงมาโดนตาม3ตัวเต็มๆกดทำแลบกลับมาได้เอิร์ธเชคเกอร์ไปเอ็กโคสแลมตายไปอีกหนึ่งตัวแล้วก็มาลุมฆ่าทางด้านเออร์ซ่าพยายามจะตบ แรกเออร์ซ่าตบแรกโทวาลอดมันดูดเลือดได้ครับ
Radiant's top tower
โดนป้อมยิงอยู่โทวาลอดยังไง
Dire's bottom tower is under attack.
เก็บขวานเก็บท่าแล้วโอ้โหเนี่ยครับไม่ยอมตายด้วยไอ ดูดิครับ แม่เจ้าครับ
Radiant's top tower, DK victory.
โหดกันจริงๆฮะ โอ้โหครับ DK ครับ เรียกได้ว่า แผนเหนือกว่า จัดเลนเหนือกว่า อ่านเกมเหนือกว่า ฝีมือการสู้เป็น team fight ก็เหนือกว่าจริงๆครับในเกมนี้ทำให้เกมมันก็ค่อยฉีกขาดไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยฮะ ขาดไปเรื่อยๆอยู่ฝั่งเดียวครับ จนในที่สุดนี้ก็ปิดเกมเอาชนะ LGD China ไปได้2-0 เกมนะครับผม